สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกๆคนช่องแม่จ๋าพาเพลิน ทักทายทุกคนนะคะ เช้านี้แค่ส่งลูกเสร็จแค่ก็ อยากจิบกาแฟที่บ้าน ก็เลย ชวนเพื่อนๆมาจิบกาแฟไปด้วยกัน วันนี้เดี๋ยวแคทจะดริปเป็นกาแฟ ตัวนี้เนาะ เป็นมีเดียม ก็คือคั่วกลางค่ะ ถ้ากินร้อนน่ะจะต้องเป็นคั่วกลางออกเปรี้ยวนิดนึงจะอร่อย แต่ถ้าเป็นกาแฟเย็นนะแคทจะกินคั่วเข้ม มันจะอร่อยกว่า เดี๋ยวเรามาลงมือ บดเมล็ดกาแฟไปด้วยกัน แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่ยังขับรถอยู่ยังไม่ถึงที่ทำงานก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จ๋าพาเพลินค่ะ วันนี้แคท จะชวนมา ชงกาแฟกินเองที่บ้านเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่สั่ง แผ่น ก็เรียกฟิลเตอร์นะสำหรับเป็นกระดาษกรองกาแฟ แพ็คนี้100แผ่นนะเดี๋ยวถูกมากสั่งซื้อทาง TikTok แค่ชอบแบบไม่ฟอกสีเพราะราคาก็ไม่ได้ต่างเยอะจากตัวฟอกสีแล้วก็คือสีขาวนั่นเองนะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาเยี่ยมช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ วันนี้แค่จะพามาชงกาแฟกินเองที่บ้าน พอดี2วันแล้วที่ศรีราชาฝนตกอากาศชื้นๆขับรถไปส่งลูกเสร็จก็เหมือนแบบง่วงมากใจก็อยากจะไปจิบกาแฟที่ร้าน แต่คืออาการง่วงที่มันต้านไม่ไหวก็เลยขับรถตรงกลับเข้าบ้านเลย ครั้งแรกก็กะว่าจะเปิดแอร์แล้วห่มผ้านอนนะ ไม่ได้ร่างกายยังไม่ได้กาแฟเนี้ย ก็เลย ยกโต๊ะมาแล้วก็จัดอุปกรณ์มาแล้วเดี๋ยว ชงกาแฟ วันนี้แค่เลือกเป็น คั่วกลางเนาะถ้าเรากินร้อนเนี่ยเราจะต้องออกให้ออกเปรี้ยวนิดนึงมันจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาบดเมล็ดกาแฟกันนะคะ วันนี้แค่ใช้แบบ คั่วกลางออกเปรี้ยวนิดนึง ถ้าเราจะชงร้อนกินเปรี้ยวมันจะอร่อยค่ะทุกคน แค่ไม่ได้ใช้ตาชั่งตวงนะ ใช้ความคุ้นเคยแล้วก็ความแม่นยำในการ ตวงทุกวันเนาะ กินเองไม่ต้องอะไรมาก เราก็กะเอา แค่ก็จะใช้2สกู๊ปช้อนเนี่ยค่ะ ชงคั่วกลางแต่ว่าก็ให้มันติดออกเข้มข้นนิดนึง ต้องปิดให้ดีๆเนาะ มันจะได้แบบ พวกกลิ่นกาแฟ จะได้ไม่ถูกอากาศ บดเมล็ดกาแฟนี่ขนาดบดประจำนะทุกคน มันก็ยังแบบเมื่อยแขนนะคะ แรกๆเมล็ดกาแฟมันเต็มไอตัวบดใช่ไหม มันก็จะแน่นหน่อย ก็จะทำให้การบดเนี่ยค่อนข้างอึดอัดหน่อย เดี๋ยวบดไปสักพักพอมันบดแล้วมันเหลือเมล็ดนิดเดียวมันก็จะบดง่ายขึ้นนะคะ เป็นการออกกำลังแขนไปในตัวเนาะ สวัสดี5ท่านที่เข้ามารับชมช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ เช้านี้แคทพามาชงกาแฟเองที่บ้านค่ะ ตัวนี้เป็นคั่วกลางจะออกเปรี้ยวนิดนึง ถ้าเราจะกินร้อนเนี่ย ถ้าออกเปรี้ยวมันจะอร่อย แต่ถ้าเป็นแบบกินเย็นแคทว่าคั่วเข้ม จะอร่อยแล้วแต่คนชอบนะ แต่แคทเนี่ยถ้ากินเย็นเนี่ยไม่ติดเปรี้ยว ติดให้มันออกเข้มข้นมากกว่า แต่ถ้าร้อนก็พอได้ มันก็ไม่ได้ออกเปรี้ยวมากค่ะ เริ่มบดง่ายขึ้นแล้ว หอมจนมึน ดมกาแฟ หอมจนมึน น้ำก็เดือดได้ทีละ แคทไม่รีบวันนี้แคทตั้งใจอยู่บ้านก็ไม่ต้องทำอะไรเร่งรีบ เรื่อยๆ เชื่อไหมทุกคนพอแคทบดเมล็ดกาแฟเสร็จนะ แคท กีบกาแฟเสร็จแค่สามารถนอนหลับได้ปกตินะก็จะนอนได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำงานบ้านค่ะ สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าจะกำลังขับรถบนท้องถนนหรือว่าทำงานอะไรอยู่เนาะ พ่อค้าแม่ขายเป็นครูทุกๆอาชีพแคทขอ ส่งใจให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวแคทจะพามาชงกาแฟกิน ด้วยกันค่ะ ส่งสติกเกอร์มาทักทายกันได้นะ น้ำเดือดได้ทีแล้ว แต่ยังบดเมล็ดกาแฟไม่เสร็จ ข้างนอกอากาศแบบชื้นๆเย็นๆหน่อยเพราะว่าศรีราชา2 วันแล้วฝนตกหนัก ตกหนักขนาดว่าน้ำมันระบายไม่ทันอ่ะพอฝนหยุดนะต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่ากดชักโครกไม่ลงอะค่ะ หมู่บ้านที่แคทอยู่เนี่ยจะ18 ปีแล้วนะ ส่วนกลางไม่ยอมลอกท่อเขาให้เหตุผลว่าค่าใช้จ่ายสูง เราก็บอกเงินส่วนกลางมีตั้งหลายล้าน เขาบอกว่าค่าลอกท่อเนี่ยประมาณครึ่งล้านมันก็จำเป็นต้องทำไหมน้องทุกคนแล้วเนี่ยปีนี้จากที่แค่จ่ายส่วนกลางนะ บ้านเดี่ยว500ปีนี้เริ่มปีนี้จาก500เป็น700รายเดือนนะทาวน์เฮาส์จาก300เป็น500เขาให้เหตุผลว่า จะได้ เป็นเงินเก็บส่วนกลางของหมู่บ้าน ว่าซั่น แต่ถามแคทว่าแคทเต็มใจจ่ายส่วนกลางไหมแคทก็โอเคนะคะเพราะว่า หมู่บ้านเราเนี่ย 17-18 ปีนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ร่มรื่นโจรขโมยไม่มีนะแคทอยู่มา18 ปี แล้วก็ขยะ แล้วก็พวกขี้หมาตามทาง แล้วก็ยาม การตัดต้นไม้ทำความสะอาดในซอยอะไรเงี้ยคือดีมาก ไฟตามทางอะไรเนี่ยดีมากเราถือว่า ที่เราจ่ายส่วนกลางไปเนี่ยเดือนละ700เนี่ย เรายินดีเพราะว่าการดูแลสวัสดิการไฟฟ้าถนนพวกยามพวกขยะอะไรเงี้ย ที่สำคัญคือไม่มีขโมยขึ้นบ้านไม่เคยได้ยินเลยค่ะในหมู่บ้านเนี่ย โครงการของแคทเนี่ยมีทั้งทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยวเนาะประมาณ200หลังคาเรือนแคทไม่เคยได้ยินข่าวว่าขโมยขึ้นบ้านเลยตั้งแต่อยู่มานะ บางทีอ่ะมีนะนานๆครั้งอ่ะ ถ้าแคทไม่ได้ล็อกประตูเองให้ลูกล็อกอ่ะอาจจะด้วยความรีบหรือว่าเขาคิดว่าล็อกแล้วเนี่ย มันล็อกลูกกุญแจแต่ว่าฟันล็อกอ่ะมันเลยรูกุญแจ แล้วแคทก็ไปข้างนอกทั้งวันนะกลับมาคือบ้านไม่ได้ล็อกอ่ะแต่ก็ไม่มีอะไรหายนะเหตุการณ์อย่างเงี้ย เนี่ยที่ลืมล็อกกุญแจหรือว่าล็อกแล้วแต่ว่ามันไม่ลงรูเนาะ บ่อยนะ แล้วก็ ส่วนหมาเนี่ยไม่มีออกมานั่งแบบเพ่นพ่านตามท้องถนนนะ ถ้าแค่เห็นคนที่เขาจูงน้องหมาออกมาเดินเล่นเงี้ยเขาจะมีถุงสำหรับเก็บ คือดีอ่ะ แล้วก็ยามอ่ะ เวลาเปิดปิดหรือการรับพัสดุให้เราการเปิดไฟข้างทาง ให้ข่าวสารอะไรเนี่ยดีมากอันนี้ชมเชยเลยแล้วก็ การเก็บขยะที่หนึ่งเข้า2วันเนาะ ก็เป๊ะเลยนะมาเก็บขยะทำความสะอาดเคลียร์ถังให้เรา แล้วก็สายๆก็จะมี คนทำสวนเนี่ยเข้ามากวาดตามซอยพวกกวาดพวกอะไรเงี้ยคือดีอ่ะเพราะฉะนั้นส่วนกลางที่เราจ่ายไปเนี่ย คือเราเต็มใจจ่ายเพราะว่าคุณภาพในการเขาเรียกว่านิติเขาดูแลได้ดีเนาะ เขาเรียกว่า อยู่กันแบบเอื้ออาทรเนาะเราก็ไม่เห็นแก่ตัวเราแต่เราก็ไม่อยากให้คนอื่นเอาเปรียบเราเนาะที่ไปประชุมเนี่ย200หลังคาเรือนเนี่ย 80% นะส่วนมากจ่ายส่วนกลาง แต่อีก 20% ที่ไม่ได้จ่ายเขาบอกว่าเป็นบ้านที่ซื้อไว้แล้วอ่ะไม่มีคนอยู่ แล้วก็ ติดต่อเจ้าของบ้านไม่ได้ถามว่า 80% ที่เก็บส่วนกลางได้เนี่ยถือว่าโอเคทุกคน แค่ก็บดเมล็ดกาแฟไม่เสร็จทีน้ำก็เดือดตัดแล้วตัดอีก สวัสดี11ท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมช่องแม่จ๋าพาเพลิน ส่งใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ เดี๋ยวแค่จะพามาชงกาแฟเนาะ เมื่อเช้าแค่ไปส่งลูกจริงๆโรงเรียนมันปิดแล้วแต่ว่า เขามีกิจกรรมบางอย่างที่โรงเรียนน่ะเขาอยากไปเราก็เลยบอกไม่เป็นไร อะไรที่เกี่ยวกับการเรียนน่ะเรา support ลูกเต็มที่เนาะ เขาขอไปโรงเรียนเขาไม่ได้ขอแบบ ไปเล่นเกมหรือว่าไปอะไรใดที่ทางไม่ดีเนาะเราก็สนับสนุนเขาอะ จริงๆมันเป็นวันหยุดเราไม่อยากตื่นแต่ว่า อันนั้นเราเก็บไว้เราไม่ได้พูดนะ เราก็ไปส่งเขาตามปกติอะค่ะ บดเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอบแรกอันนี้เป็นแบบ ฟิลเตอร์ที่ชงกาแฟแบบสีน้ำตาลนี้เขาเรียกแบบไม่ขัดสี ถ้าเป็นสีขาวคือแบบขัดสีแล้วแต่ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่แค่ชอบแบบนี้มันหนาดีอะ รอบแรกเราจะ <coughs> วนน้ำร้อนเพื่อ ทำความสะอาดไม่ให้มีกลิ่นของกระดาษเนาะ รอบแรก แล้วก็น้ำที่อยู่ข้างในที่เราวนไปเนี่ยเราก็แบบคั่วให้รอบแก้วเพื่อที่จะแบบ ให้มันได้อุณหภูมิความร้อนของแก้วนะ ชงกาแฟจิบเองอะมีความสุขนะทุกคน มันเหมือนกับว่า เป็นช่วงเวลาที่เราอะ ได้อยู่กับตัวเอง มันเหมือนแบบ ได้ใช้เวลาเงียบๆ อย่างชงกาแฟไปเนี่ยถ้าคนที่มีจินตนาการเยอะ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆคนที่ ปล่อยจิตใจให้มันล่องลอยไปกับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะ อย่างแค่ตัดชอบชงกาแฟชอบกินกาแฟใช่ไหม แค่ก็ ช่วงที่แค่ชงกาแฟอยู่ แค่ก็ปล่อยใจให้มันล่องลอยไปกับกาแฟ แก้วที่มันวางอยู่ข้างหน้า ได้กลิ่นกาแฟที่หอม คนอื่นเขาบอกว่ามันหอมจนเมาจนมึน แต่เราชอบ คนที่ชอบกาแฟมันจะหอมหอมมากนะ แค่จะสามารถเคี้ยวเมล็ดกาแฟเป็นเม็ดๆเข้าปากแบบไม่ต้องกินน้ำร้อนได้เลยนะทุกคน โอ้ยหอม หอมมากเลย ที่บดเมล็ดกาแฟเนี้ย ไม่แพงนะทุกคนราคาน่าคบหา ตัวเนี้ย 390 ถ้าไปซื้อที่ร้านแพง <coughs> อันนี้แค่ซื้อมาจาก Shopee แล้วแค่ก็ไปแอบดูที่ร้านขายอุปกรณ์กาแฟ ขายเป็นพัน ขายแพง แพงมาก และเนี่ยแค่ใช้มาหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ก่อนหน้าโควิดอ่ะ จะเข้า5ปีแล้วยังดีอยู่เลย พวกสเตนเลส พวกเหล็กอะไรเนี่ยดีมากเลยนะ เนี่ย แล้วพกพาไปไหนก็สะดวก เดี๋ยวแค่จะวนรอบแรกนะ หอมกลิ่นกาแฟกันไหมคะ แค่แก้วนี้แค่จะวนทั้งหมด3รอบนะ วันนี้แค่จะกิน กาแฟเต็มแก้วให้อยู่ในอารมณ์เหมือนประมาณว่าจิบชา แต่ถ้าใครที่ต้องการจิบกาแฟเข้มข้นเขาก็วนแค่2รอบหรือรอบเดียวอะไรเงี้ยเป็นช็อตเนาะ แต่ว่าวันนี้แคทไม่เร่งรีบยังไม่มีช่วงเช้าเนี่ยครึ่งวันเช้าเนี่ยแคทยังไม่รีบไปไหนแคทก็ จะชิวๆกับกาแฟแก้วนี้ไปเรื่อยๆค่ะ หอมมาก สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจช่องแม่จ๋าพาเพลิน เช้านี้แคทพามาชงกาแฟ ที่บ้านค่ะ เพราะว่าข้างนอก2วันที่แล้วศรีราชาฝนตกอากาศชื้นมาก แล้วก็ตื่นแต่เช้าส่งลูกไปโรงเรียนขากลับ ตั้งใจจะแวะจิบกาแฟร้านข้างนอก แต่ไม่ไหว ปวดท้องด้วย ง่วงง่วงจนแบบ ขับรถมาต้องแบบสะบัดหน้าอย่างนี้เลยทุกคน คือปกติอะ 7:30 เนี้ยเราจะต้องได้กาแฟแก้วแรกแล้ว แต่เมื่อเช้าเนี้ย ไปส่งลูก 2:30 ก็ยังไม่ได้กาแฟ มันเหมือนร่างกายมัน <laughs> ร่ำร้องหาคาเฟอีนอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ แค่ก็เลยเอาเปลี่ยนใจละไม่นั่งกาแฟร้านข้างนอก ก็เลยกลับบ้านแล้วก็มาดริฟกาแฟเองนะ ได้ เรียบร้อย เดือนนี้อ่ะพอมันหมดเดือน กุมภาพันธ์นี่ก็ต้นเดือนมีนาเนาะ รู้สึกไวอ่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม มาจิบกาแฟด้วยกันค่ะ คุณหนุ่มไปทำงานหรือยังเอ่ย เราไม่ได้เจอกัน1อาทิตย์ตั้งแต่วันที่คุณหนุ่มสอนแคททำนู่นนี่นั่นเนาะ คิดถึงเสมอค่ะ แต่ว่า แคทเลาะข้างนอกทุกวัน หนีเที่ยวทุกวันไม่ได้ลงคลิปเลยที่ลงไปมาลงย้อนหลังค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ่าวอีสานไกลถิ่น สวัสดีทุกคนนะคะ มาจิบกาแฟด้วยกันค่ะ เช้านี้ ศรีราชา ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่มั่นใจว่าวันนี้ฝนจะตกไหม เพราะ2วันที่แล้วศรีราชาฝนตกหนักมาก <laughs> เดี๋ยวนะ แค่เพิ่งชงกาแฟเสร็จค่ะ ก็เลยว่า เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สักหน่อยสักครึ่งชั่วโมงก็จะขออนุญาตทุกคนลงไลฟ์เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานที่ทำทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่มาแวะให้กำลังใจ มาจิบกาแฟด้วยกันค่ะ แค่เพิ่งชงเสร็จ อันนี้ออกเปรี้ยวมากเลยตัวนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้แคทพามาชงกาแฟเองที่บ้านค่ะ ส่งลูกเสร็จก็ แวะกินข้าวที่อ่างศิลา ที่อ่างศิลามันมีร้านอาหารข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่ง อร่อยมาก และแคทก็สั่งไป3อย่าง 110 บาท ก็มีผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่กะทิเนาะ แล้วก็ต้มจับฉ่ายที่สั่งเป็นถ้วย แล้วก็สั่ง ปลาสลิดตัวหนึ่ง เขาก็แกะให้พร้อมเอาก้างออก 110 บาท น่าจะแพงที่ปลาสลิดอะค่ะ ปลาสลิดตัวหนึ่งก็40กว่าบาทแล้วเนาะ อร่อยทุกอย่าง กินเสร็จก็กลับมาบ้าน ครั้งแรกกะว่าจะไปนั่งจิบกาแฟชิวๆที่ร้านกาแฟ ไม่ไหว คือตาจะปิดให้ได้ค่ะ เพราะว่าตื่นเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียน ร่างกายมันแบบมันรู้นะ มันแบบมันดีดอัตโนมัตินะว่าเวลานี้เวลาเนี้ยฉันจะต้องได้กินกาแฟ ถ้าเลยแล้วนะฉันก็จะเร่ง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 สั่งเธอไปเอากาแฟมาไปเอากาแฟมา คือแบบมันต้องกินให้ได้อะไรเงี้ย วันนี้แค่จิบกาแฟช่วงเช้าแก้วแรกเลยเวลาเกือบ9 โมง ปกติเนี่ย7:30เนี่ยจะต้องจิบกาแฟแก้วแรกละ ก็เลยจากชลบุรีมาศรีราชาขับรถอะ อาการง่วงก็เลยออกเห็นอย่างชัดเจนเลย ก็พยายามแบบสะบัดหน้าแล้วก็เปิดเพลงดังๆนะ เนี่ยทุกคนมันจริงๆนะที่เขาบอกว่าขับรถแล้วหลับในมันเป็นอย่างนี้นะ มันง่วง แต่ว่า แค่ก็ safety save ความปลอดภัยก็ไม่ได้ดื้อหรือว่า คิดว่าตัวเองไหวนะ ถ้าง่วงจริงๆแค่จะต้องจอดรถแล้วก็ต้องหาที่ร้านเติมกาแฟให้ได้ แต่ณตอนนั้นน่ะคือทั้งปวดท้องด้วยง่วงด้วย แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังมันก็คือมันได้ค่ะทุกคน เพราะมันเป็นช่วงรถติดมันไม่ได้มีเวลาให้เราแบบเพลิดเพลินมากหรือว่าชิลมากจนแบบว่าเหมือนจะหลับในไม่มีค่ะ รู้สึกตัวอยู่ มีสติอยู่ <laughs> แค่รู้ว่าเอ๊ะทำไมมันง่วงเพราะอะไรอ่ะ มันเลยเวลากาแฟแก้วแรกไง แก้วแรกเราจะเริ่มที่ 7:30 7:40 อะไร นี่ 2:30เราขับรถอยู่กลางถนนเรายังไม่ได้กาแฟเลย ไอ้ในสมองนี่นะมันสั่งนะฉันจะกินกาแฟฉันจะกินกาแฟมันแบบ มันเร่งเรามากอ่ะ เมื่อก่อนที่ยังไม่เคยกินกาแฟนะแล้วเห็นคนกินกาแฟเขาพูดเอ๊ะฉันปวดหัวปวดหัวจะระเบิดอยู่แล้วเพราะอะไรนะคือร่างกายมันต้องการกาแฟพอมาวันหนึ่งนะเรามาเข้าสู่วงการกินกาแฟมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน มันเหมือนเรากินข้าว3มื้อเช้าเที่ยงเย็นพอถึงเวลาร่างกายมันก็เรียกร้องอะเนาะ สบายดีกันทุกคนนะคะ ก็จะนั่งชิลไปเรื่อยๆนะทุกคน อาจจะมีบางช่วงแค่อาจจะไม่ได้คุยด้วยเนาะ ตั้งเก็บชั่วโมงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณคุณหนุ่ม ขอบคุณ บ่าวอีสานไกลถิ่นมากๆเลย ที่มาส่งกำลังใจให้เช้านี้ แค่ก็ขอส่งกำลังใจให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแคทกลับมานะคะ ขออนุญาตไปซื้อของแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามารับชมช่องแม่จ๋าพาเพลิน เช้านี้แคทจิบกาแฟที่บ้านค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามารับชม